อันยังอันยัง สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กันกับอัปเดตประจำสัปดาห์ของเกม Onmyoji นั่นเองค่ะ ก็อัปเดตสัปดาห์วันที่ สิบสอง แล้วนะคะอืม ปิดอัปเดตนะคะ เวลาบ่ายสองถึงห้าโมงนั่นเองค่ะ ก็ rate ดักเหมือนเดิมนะคะทุกคนสำหรับ patch นี้นะคะ อืม เดี๋ยวมาเราดูกันว่าเขาจะดักเราไปสักกี่ patch นะคะเนี่ย ดักมาหลาย patch มากเลยนะคะทุกคน อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า patch นี้นะคะเขาอัพอะไรมาบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือหนึ่งนะคะ rate เลือกตัวละครนะคะ main sub แล้วก็ อ่าเขาเรียกว่า main กับรองนะคะ เอส อาร์ Chance Up Special Limited นะคะ ระยะเวลากิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะคะ ถึงวันที่ สิบเก้า นั่นเองค่ะ ก็ประมาณเท่าไหร่ สิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ก็ประมาณ เจ็ด วันนะคะ ประมาณนั้นเนาะ อ่า รายละเอียดกิจกรรมก็ rate นะคะ ให้เลือกกิจกรรมหลักก็คือ หนึ่ง ตัว แล้วก็ main รองอีก หก ตัวนะคะ โดย rate หลักจะมีโอกาสออกใน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ rate รองมีโอกาสออก ห้าเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ เป็น rate อ่า main หลัก สามทับสาม นั่นเองค่ะ ย้ำนะคะว่า rate นี้นะคะ เป็นการเพิ่มโอกาสเมื่อเปิดจิกิยามิได้นะคะ แล้วได้รับตัวที่เลือกใน list เฉยๆนะคะ ไม่ได้เป็นการคูณในการเปิดได้ เอ เอส อาร์ นะคะ ไม่ต่างจากการเปิดนอก rate นะคะ แต่จะเป็นการได้ตัวที่เรา เลือกนะคะใน list สูงมากนั่นเองค่ะ ชิกิยามิ rate up เมื่อเลือกแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หากยืนยันไปแล้วนะคะ ผู้เล่นต้องมีเลเวลสองขึ้นไปนะคะ ไม่รวมชิกิยามิฮิกันมานะนะคะ แล้วก็ ยูกิออนนะ แล้วก็ตัว collabo นั่นเองค่ะ อืม โอ้ทำไมมีเลือกแต่ไม่มีนางฮิกันนะคะ กับ เอส พี ยูกินะคะ เอส พี ฮิกัน เอส พี ยูกิเนาะ อ่ะ อธิบายในส่วนนี้นิดนึงนะคะ ทุกคน มันไม่ใช่เป็นการเพิ่ม rate up ในการออกตัวละครนะ แต่เป็นการเพิ่ม rate up ในการออกตัวละครที่เราเลือกนะคะ ก็คือ rate มันก็ยังเท่าเดิมนะคะ ไม่ได้บวกเป็นคูณ สองจุดห้า เหมือน rate สามทับสาม ก่อนหน้านี้นะคะ มันจะคนละส่วนกันเนาะ มันก็คือเปิดปกตินั่นแหละ สมมุติถ้าเปิดจับพลัดจับผลูแล้วออก เอ เอส อาร์ กับ เอส พี มันก็จะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะออกตัวหลักที่เราเลือกกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะออกตัวรองที่เราเลือกนั่นเองค่ะ ประมาณนี้เนาะสำหรับ rate main กับรองนะคะ มันไม่ได้เป็น แต่ว่าถ้าใครได้มันก็จะมีโอกาสออกใน list นะ อืม นะ ใครดวงดีก็ลองเปิดดูนะคะ แต่แนะนำนะคะสำหรับนัดคืออย่าเปิดเลยค่ะ <laughs> นะ เก็บยันรอไว้ก่อนนะคะ มันไม่ได้เป็น Chance Up นะคะ อ่ะ โอเคค่ะ เรามาดูในส่วนของอันที่สองนะคะ เป็นปลาถั่วเนาะ ระยะเวลากิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบเจ็ด นะคะ พฤษภาคมเนาะ รายละเอียดกิจกรรมเพิ่มโอกาสเรทการปาถั่ว ห้า ครั้งแรกนะคะ ต่อวันนั่นเองค่ะ ดีนะคะ จะว่าจะฟาร์มอะไรนะ ไอตัว R อยู่เนี่ย น้องหนู น้องหนูก้อนสกปรกนะคะ อยากได้อยู่นะ เออ รู้สึกว่าตัวนี้ ไอ ดี ขาดตัวลางนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ โดนสถานะปั่นหัวนะคะ โอเคค่ะ อย่างที่สามก็คือ Shopkeeper เหรอ Benefit ใช่ไหม ระยะเวลากิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบห้า นะคะ รายละเอียดกิจกรรมก็คือในช่วงเวลากิจกรรมจะมีให้สุ่มบัตรนะคะ ส่วนลดแล้วก็เอาไปใช้ซื้อของร้านค้าหยกม่วงนั่นเองค่ะ สุ่มได้ สาม ครั้งต่อวันนะคะ ระบบจะเก็บราคาลดมากที่สุดในแต่ละวันนั่นเองค่ะ ไม่มี เอ่อ ใบมีระยะเวลาใช้งานอยู่ เจ็ด วันนะคะทุกคน ก็สำหรับนักช็อปก็สามารถมากดแลกได้นะคะ แต่ feel เหมือนอะไรอ่ะ ลด skin นั่นแหละเนี่ย ขอพาดพิงนะคะ อาร์ โอ วี อ่ะ ที่ลด skin ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ววันนั้นเราก็สุ่มนะคะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ เออ ส่วนอันที่สี่ก็จะเป็นแอป อ่า เป็นดันสำรวจนะคะ ระยะเวลากิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบเก้า นะคะ รายละเอียดกิจกรรมก็คือในช่วงเวลากิจกรรมเมื่อเคลียร์มอนในด่านสำรวจนะคะ ได้จะได้รับโบนัสพิเศษเป็น สอง เท่านั่นเอง อ๋อ โบนัสคูณสอง อุ้ยดี นี่คือช่วงแห่งการฟาร์มของนะคะ เอ๊ะ ทำไมถึงเอากิจกรรมฟาร์มตัวมา หรือว่าตัวใหม่จะเข้าแล้วนะ อืม มันก็มีแววนะคะ เห็นเขาบอกว่าเดือนหน้า แต่เหมือนได้ยินข่าวมาว่า เอ๊ะ วันที่ ยี่สิบหก อาจจะมา อ่า ยังไงก็รอดูนะคะ อีกสอง patch นะคะ ถ้าไม่มาเดือนนี้เดือนหน้าก็น่าจะมาชัวร์นะคะ ประมาณนี้ กิจกรรมใหญ่เนาะ มันก็ต้องมาอยู่แล้วล่ะ รู้สึกว่าเราขาดหายกับกิจกรรมใหญ่เยอะมากนะคะ ตั้งแต่นางยูกิไปนะคะ อ่า แล้วก็มาดูในส่วนของการปรับปรุงนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ หนึ่ง ปรับปรุงระบบหมวด อ่า สถิติการดับดูเอลนะคะ แล้วก็ สอง สามารถซื้อ skin ในหน้าเมนูชิกายูมิได้เลยนะคะ ไม่ต้องแบบว่าเวลาเราจะกดซื้อแล้วมันจะเด้งไปหน้า shop skin นะคะ อันนี้กดซื้อปุ๊บก็ซื้อตั้งหน้านั้นได้เลย แล้วก็ใส่ได้เลยนะคะ โอเค ในส่วนของอย่างที่สามนะคะ การปรับปรุง skin นั่นเองค่ะ แก้ไขแอนิเมชัน skin ของ Snowy Makeup ของ เอ็นมะ นะคะ แล้วก็ปรับปรุงโมเดลของ skin คิมสันโยโตนะคะ คือโยโต เอส พี ค่ะ แล้วก็ ฮะ คิมสันโยโต เอส พี อืม คิมสันโยโตมีนี่ด้วยเหรอ อ๋อ น่าจะเป็นโยโตนะคะ เอ เอส อาร์ เอ พี มันไม่มี skin นะคะทุกคน ปรับปรุงโมเดลนะคะ อ่า skin ของนาง คิโยฮิเมะ อ๋อ แม่งูในส่วนของ อีโว นะคะ อุ๊ย ปรับแล้วเหรอ อุ๊ย เดี๋ยวไปดูกัน ปรับปรุงนะคะ โมเดลของฮาคุโร่ในส่วนของ อีโว อุ๊ย อยากเห็นจังเลย ปรับปรุงการแสดงผลกรอบ อ๋อ หยกม่วงนะคะ รุ่นพิเศษนั่นเองค่ะ ให้มีรูปแบบเคลื่อนไหวนะคะ ก็จะมีโลตัส บีมนะคะ ดัง คัง ดังเคนเหรอ เมโลดี้ นั่นแหละค่ะ ตามนั้นนะคะ Underworld Skeleton Beautiful นะคะ กรอบของ ทามโมะ เอ เอส อาร์ ชูเทน ชิรานุยฮิกามันนะนะคะ ก็จะมีการเพิ่มในส่วนของการเคลื่อนไหวนั่นเองค่ะ อืม ก็ เวลาเราเปิด เอ อาร์ ก็ควรเปลี่ยนกรอบนำโชคนะคะทุกคน เออ ความเชื่อส่วนบุคคลนะ อ่า แก้ไขอื่นๆนะคะ หนึ่งก็จะมีแก้ไขค่า อี เอ็กซ์ พี ที่แสดงผลไม่ถูกต้อง ในส่วนของถังกักเก็บนะคะ อืม แล้วก็สอง แก้ไขในเรื่องของการหายไปของบอสห้วงอสูรนั่นเองค่ะ ในระยะเวลาที่กำลังเข้าร่วมถึงแม้จะเลยช่วงเวลาไปแล้วนะคะ ยังไงนะ สาม อา แก้ไขปัญหาการแสดงเอฟเฟกต์นะคะ ของเซนฮิเมะในบางสถานการณ์ skill สองเหรอ สี่นะคะ แก้ไขจำนวนของ Flower of the Ice ที่แสดงผลไม่ถูกต้องของยูกิในบางสถานการณ์ จริงถูกต้องอันนี้ที่สุดเลย ห้า แก้ไขคำอธิบายของ skill เอ่อ skin เอ่อ skill นะคะ Blade of the Justice หรือเปล่า ของคาราสุเทนงู ไม่มีผลต่อ skill นะคะ หก แก้ไขคำอธิบายของ skill ฮาคุโร่นะคะ ไม่ใช่ โฮคาคุ เอ๊ะ ไม่ใช่โฮคาคุสิ นั่นแหละทุกคน โฮคุโร่ถูกละ โฮ โฮคุกะ ฮาคุกะเหรอ ตัวอะไรวะ เดี๋ยว search Google แป๊บ ชื่อมันคุ้น ไม่ใช่ฮาคุโร่หรอ แรงอยู่นะ ไหนดูหน่อยสิ อ๋อ นางฟินิกซ์นะฉันก็ว่าแล้วเชียว skill ดีมันน่าจะเป็นคุ้นๆนะคะ เหมือนเป็น skill อะไรสักอย่างนี่แหละ อุกกาบาตมั้ง ไม่ก็ skill passive นะ เจ็ด แก้ไขคำอธิบายของ อ่า อ๋อ ของตัวชิโรมุโจนะคะ แล้วก็แก้ไขในส่วนของตัว ขับปะนะคะ ขับปะเองจะแก้อีกเหรอ ตัว อาร์ นะ แต่มันแรงนะทุกคน พูดว่าไม่ได้เด้อ อ่าน นี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะ ของการอัปเดตประจำสัปดาห์วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแบนเนอร์ดีกว่าเนาะ เฮ้ แบนเนอร์เก่าหรือเปล่าวะ ชอบอมารีนะคะนะพวกนี้ อุ้ยน้องเหมียวเนี่ยน้องเหมียวบัตรส่วนลดนะคะ ใช้เอาไปใช้ในหยกม่วงนะคะ มันลดใน บี พี ได้ไหมอ่ะ เออ ไม่ใช่ เทลอิทแมนพาร์ทอ่ะ ยังไม่ได้ซื้อเลยนะคะ แต่เลเวลเต็มแล้ว เดี๋ยวว่าจะซื้ออยู่นะคะ อ่า อันนี้คูณของ episode นะคะ เลิศมากของการฟาร์มตัวนะคะ แม่ทำไมถึงเอาฟาร์มตัวมาให้เราก่อนนะคะ น่าสงสัยจริงๆ โอเค แบนเนอร์ก็น่าจะประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับ rate เนี้ยเนาะ <laughs> มันอัพตอนไหนนะ ขอโทษนะคะที่มาสายนิดนึงนะคะ พอดีว่าตื่นสายเนาะ เออ ก็ <laughs> นะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะพยายามลงให้เร็วนะคะทุกคน เออ ลงก่อนห้าโมงแน่นอนค่ะ เชื่อได้เลย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง AJUMMAS Channel ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามกันที่แฟนเพจ Facebook AJUMMAS Channel ด้วยนะ สำหรับเกม Onmyoji นะคะ ทางช่อง AjumMA Channel ของนัทนะคะ ก็จะจัด stream ทุกวันนะคะ ห้าทุ่มครึ่งนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นั่นเองค่ะ ใครที่สามารถมาดูก็สามารถมาร่วมการพูดคุยกันได้นะคะ ในทางช่องแชทได้เลยนะคะ ช่องแชทของการไลฟ์สดนะเนาะ เออ มาดูว่า พี วี พี เราจะเหกเห็นกันไปถึงไหนนะคะ อาทิตย์ที่แล้วคือแบบว่าลุ้นมากเลยนะคะ ว่าจะขึ้น สองสี่ หรือเปล่านะคะ เออ โอเค เกลียดการพูดปิดช่องก่อนแล้วค่อยมาฝากนะคะ ตามนั้นนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน อันยอง